มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านสวย จัดสวนได้ร่มรื่นสวยงาม กลิ่นอายสไตล์ญี่ปุ่น ของยุ้ยจีรนันท์ที่บ้านเกิด จังหวัดสระบุรี คลอดลูกสาวคนแรก หลังรอมานาน 4 ปี ตั้งชื่อลูกตามละครที่เคยเล่น เตรียมพร้อมทุกอย่างไว้เพื่อลูก สมกับคำว่ามีลูกเมื่อพร้อม ภูมิใจในตัวสามี ทำงานเสร็จก็โอนเงินให้ทั้งหมด ยุ้ยจีรนันท์เป็นนางเอกที่ขยันมากๆ ทั้งทำงานในวงการบันเทิง ขายของออนไลน์ มีธุรกิจร้านอาหารเป็นของตัวเอง ส่วนตอนนี้เธอก็กลายเป็นคุณแม่ป้ายแดง คลอดลูกสาวสุดน่ารัก หลังจากรอคอยกันมานานถึง 4 ปี ทั้งยุ้ยจีรนันท์และสามีนักแสดงหนุ่มหล่อทันธนากร ได้เตรียมพร้อมทุกอย่างไว้ให้ลูกเป็นอย่างดี ทั้งถอยรถตู้เบนซ์ป้ายแดงคันใหม่และใหญ่มากด้วย เอาไว้เพื่อเตรียมต้อนรับลูกสาว ยุ้ยได้โพสต์ภาพลงบนอินสตาแกรมมีข้อความว่า วันนี้วันดีมารับสมาชิกใหม่กลับบ้าน พ่อกับแม่เตรียมตัวพาลูกสาวและครอบครัวเที่ยวกันแบบยาวๆไปเลย ส่วนทางด้านสามีอย่างทันก็ได้โพสต์ภาพลงบนอินสตาแกรมเช่นเดียวกัน มีข้อความว่ารับสมาชิกใหม่ของบ้าน เตรียมต้อนรับลูกสาว เที่ยวกันยาวๆ อีกนิดเดียวจะรถบัสแล้ว ลูกอยากได้หรา เปล่า พ่อนี่แหละ ฮ่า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  และวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมานั้น ยุ้ยจีรนันท์ก็ได้คลอดทายาทคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมตั้งชื่อว่าน้องตะวัน เด็กหญิงพราวตะวัน และเผยภาพลูกสาวให้แฟนคลับได้ชมกัน พร้อมภาพครอบครัวที่พร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครั้งแรก ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ส่วนทันธนากรนั้นก็มาให้กำลังใจคุณภรรยาถึงห้องคลอด ยุ้ยยังเผยด้วยว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพราวตะวัน รายงานตัวค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ป้าน้าอา ให้รักเมตตา และเอ็นดูหนูด้วยนะคะ #พราวตะวัน #น้องตะวัน #17.4.67 ขณะที่ทันธนากร คุณพ่อมือใหม่ป้ายแดง ก็อวดโฉมน้องตะวันให้ชมกันชัดๆ และเขียนว่า ผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่ฉันจะรักและทนุถนอมเธอ พราวตะวันลูกพ่อทัน ยุ้ยจีรนันท์ยังได้เปิดเผยในรายการคุยแซ่บโชว์ถึงที่มาของชื่อลูกสาวน้องตะวัน เด็กหญิงพราวตะวัน มาจากชื่อตัวละครที่เคยเล่นเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้ว เป็นชื่อที่ฟังแล้วดูอบอุ่น ซึ่งก็คือละครดังเรื่องบ้านภูตะวันที่ออกอากาศเมื่อปี 2547 ทางช่อง 7 นั่นเอง ทางด้านเพื่อนๆดาราและแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความยินดีและต้อนรับน้องตะวันกันอย่างล้นหลาม หลายๆคนก็โฟกัสไปที่ราคาค่าคลอดลูกของเธอ หลังจากที่ได้เลือกบริการกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่ราคาค่าคลอดไม่ธรรมดา เริ่มต้นที่คลอดปกติ 85,000 บาท ไปจนถึงผ่าตัดคลอดในครรภ์แฝด 199,000 บาทเลยทีเดียว ส่วนบ้านของเธอที่จังหวัดสระบุรีนั้นก็เรียกว่าเป็นบ้านที่เหมาะสมกับครอบครัว เพราะกว้างขวาง ร่มรื่น เป็นธรรมชาติมาก บรรยากาศเหมาะแก่การพักผ่อน จัดสวนสไตล์ญี่ปุ่น มีน้ำตก ลำธาร และสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางบ้านอีกด้วย ซึ่งสระว่ายน้ำถือว่าเป็นความฝันที่ใฝ่ฝันเอาไว้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว และความพิเศษของสระว่ายน้ำนี้ก็คือ เป็นฝีมือการขุดของคุณสามีนั่นเอง ส่วนข้างห้องนอนดีไซน์อย่างลงตัวร่มรื่น มีกลิ่นอายสวนสไตล์ญี่ปุ่น บนพื้นที่กว้างขวาง ปูทางเดินเอาไว้อย่างสวยงาม มีต้นไม้น้อยใหญ่ตลอดทาง และมีของตกแต่งจัดวางเอาไว้ด้วย ไฮไลท์ของสวนนี้ต้องยกให้กับน้ำตกที่ไหลลงมารวมกันเป็นลำธารและบ่อน้ำขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มความสดชื่น และเป็นธรรมชาติให้กับบ้าน มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย นั่งเล่นพักผ่อน ทำให้เพลินใจเป็นอย่างดี มุมนั่งเล่นพักผ่อนนี้ทำเป็นซุ้มพร้อมกับเก้าอี้คละไซส์คละทรง ช่วยให้ดูมีสไตล์และน่านั่งเล่น แอดมินเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะมีบ้านสวยๆสวนสวยๆแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เรือนหอของยุ้ยและทันนี้ใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกัน เคยเปิดให้รายการ Woody Show ได้ชมแล้วด้วย เรือนหอของทั้งคู่เป็นบ้านชั้นเดียวที่มีห้องนอน ห้องทำงาน ห้องรับแขกแยกเป็นหลังๆ ในส่วนของห้องนอนและห้องทำงานจะอยู่คนละฝั่ง ห้องรับแขกได้สร้างไว้เพื่อเลี้ยงสังสรรค์และจัดงานปาร์ตี้ รองรับเวลาเพื่อนมาที่บ้านได้ ทั้งคู่ได้เผยว่าบ้านหลังนี้ซื้อที่ดินมาประมาณ 8 ปีแล้ว โดยเริ่มจากการเปิดร้านอาหารมาก่อน จากนั้นค่อยๆต่อเติมและปลูกมาเป็นบ้าน ยุ้ยและสามีได้ร่วมกันสร้างและออกไอเดียในการตกแต่งบ้าน จนกระทั่งได้ออกมาสวยงามสมดั่งใจ ก่อนหน้านี้ก็ได้โพสต์ภาพของวิวสวยๆรอบๆบ้าน แล้วบอกว่าสดชื่นกับบรรยากาศยามเช้า มุมสวนสวยๆข้างห้องนอนของเรา สวยงามถูกใจยุ้ยกับทันที่สุดค่ะ ซึ่งเส้นทางความรักของทั้งคู่นั้นเริ่มต้นจากเป็นเพื่อนกลุ่มแก๊งเดียวกัน เมื่อนานมาแล้วยุ้ยยังเคยได้เผยถึงเรื่องราวว่าเธอนั้นเลือกคนไม่ผิดจริงๆ คิดตั้งแต่ก่อนตัดสินใจที่จะแต่งงานแล้ว การที่จะแต่งงานกับใครสักคน เราต้องคิดให้รอบคอบ รู้สึกว่าคิดไม่ผิด เข้าใจกันมากขึ้น ยิ่งอยู่ยิ่งรักกันมากขึ้น อย่างทุกวันนี้เราผูกพันกันมากๆ เป็นกำลังใจให้กัน ช่วยกันทำมาหากิน ยิ่งตอนนี้มาทำงานด้วยกัน ยุ้ยก็จะมีเงินเดือนให้กับทันด้วย โดยทันได้เผยว่า ตอนนี้ตนได้เงินเดือนหลักแสน พร้อมกับอธิบายต่อว่า เงินนี้เป็นเงินที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแล้ว และเอาไปทำอะไรส่วนตัวได้หมด แต่เขาก็ยังเกรงใจอยู่ดี ยุ้ยได้อธิบายต่อว่า หลักแสนคือใช้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแล้วนะ ใช้สบายๆส่วนตัว ไม่ต้องมาบอกยุ้ย อยากซื้ออะไรซื้อ อยากไปเที่ยวไหนไป เพราะว่ากว่ายุ้ยจะมีเงินที่เป็นกองกลาง ยุ้ยจะบริหารเงิน จะมีเงินส่วนตัวของเรา เงินของเราสองคน เงินแยกส่วนตัวของใครของมัน เงินของคุณพ่อคุณแม่ทัน เงินของคุณพ่อคุณแม่ยุ้ย เงินของลูกน้อง เพราะฉะนั้นใช้ไปเลยค่ะ เป็นคู่รักดาราที่เหมาะสมกันมาก ดูแลและเข้าใจกันเป็นอย่างดี แม้กระทั่งบ้านก็ยังสร้างด้วยกัน ร่วมกันออกไอเดีย และเรื่องที่น่ายินดีที่สุด คือมีทายาทสุดน่ารัก หลังจากที่รอคอยมานาน 4 ปี แอดมินต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นกันมาได้ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ